อีเต้ยอีจันถึงกับกุมขมับไม่กล้าบอกความจริงกับลูกสาวว่าพ่อแม่ที่เธอตามหาเสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่ นี่คือเรื่องราวของพี่หยก คุณแม่วัย 37 ปี ผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยไม่รู้ว่าพ่อแม่แท้ๆของตัวเองอยู่ที่ไหน เธอเติบโตมากับพ่อแม่บุญธรรมและเข้าใจมาตลอดว่านั่นคือพ่อแม่แท้ๆค่ะ จนวันหนึ่งเอกสารรับบุตรบุญธรรมแผ่นเดียวเปลี่ยนชีวิตของเธอไปทั้งชีวิต ความจริงก็คือพี่หยกเป็นเด็กที่พ่อแม่แท้ๆเคยเอามาจ้างเลี้ยงค่ะ แล้วก็ขาดการติดต่อแล้วก็หายไปจากชีวิตเธออย่างถาวร พ่อแม่บุญธรรมจึงรับเธอเป็นลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่วันนี้พ่อแม่บุญธรรมก็จากไปหมดแล้ว พี่หยกจึงอยากตามหาพ่อแม่แท้ๆ เพื่อหาที่พึ่งทางใจของคนที่ไม่เหลือใครเลย แม้วันนี้พี่หยกจะมีครอบครัว มีสามี มีลูก และมีแม่สามีที่รักเธอเหมือนลูกแท้ๆ แต่ลึกๆในใจเธอก็ยังอยากจะรู้ว่ารากเหง้าของชีวิตตัวเองมาจากไหน เบาะแสเดียวที่เธอมีก็คือกระดาษเก่าๆ คล้ายจดหมายเมื่อ 30 กว่าปีก่อนค่ะ มีทั้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเธอ และชื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายรวมถึงที่อยู่ที่ชัดเจน แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนเขียน และข้อมูลที่ระบุไว้จริงแท้แค่ไหนนะคะ แต่กระดาษแผ่นนี้แหละก็คือความหวังสุดท้ายของเธอ อีเต้ยจันจึงเริ่มต้นการตามหาพ่อแม่ให้พี่หยกจากข้อมูลที่ระบุไว้ในกระดาษแผ่นเก่าๆแผ่นนั้นนะคะ ซึ่งเราเริ่มต้นที่จังหวัดลำปางตามหาแม่ให้เธอ แต่ยิ่งตามทีมงานก็ยิ่งเจอแต่ลางไม่ดีค่ะ ทั้งกุญแจหลุดมือ รถชนฟุตบาท ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก่อนจะได้คำตอบที่ไม่มีใครอยากได้ยิน แม่ของพี่หยกเสียชีวิตไปแล้วหลายสิบปีเลยล่ะค่ะ ความหวังนั้นพังลงครึ่งหนึ่งค่ะ แต่ก็ยังเหลือพ่อที่เป็นความหวังสุดท้าย ทีมงานจึงเดินหน้าต่อที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ได้รับความช่วยเหลือจากแฟนรายการและเคสเก่าที่เราเคยช่วยไป จนไปถึงญาติของพ่อพี่หยก และวินาทีนั้นเองความจริงก็ฟาดลงตรงหน้าอีกครั้ง พ่อของพี่หยกเสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน และคนที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ก็คือพี่สาวแท้ๆของพ่อค่ะ วินาทีนั้นอีเต้ยถึงกับพูดไม่ออกเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาคำตอบไปบอกผู้หญิงคนหนึ่งที่เอาหัวใจทั้งดวงมาฝากความหวังไว้กับเรายังไง ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่มีใครรออยู่ปลายทางเลย แต่สุดท้ายความจริงก็คือความจริงค่ะ วินาทีที่พี่หยกรู้คำตอบ หัวใจของเธอจะรับไหวหรือไม่ ไปดูคลิปเต็มวินาทีแจ้งข่าวที่หนักที่สุดอีกเคสหนึ่งของอีเต้ยอีจันได้แล้วตอนนี้ ทุกช่องทางไม่ว่าจะบ้านฟ้าบ้านแดงนะคะ ไปร่วมเป็นกำลังใจให้พี่หยกและทีมงานอีเต้ยอีจันไปพร้อมกันค่ะ